สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ J Computer อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำโปรแกรมเพิ่มจุดเด่นให้กับ Cursor Mouse ของเรานะครับ ก็คือตัว Pointer Focus ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน สองจุดสี่ นะครับเป็นตัวล่าสุดนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้ตัว Pointer Focus เนี่ยกับงานนำเสนอการตัดต่อวิดีโอหรือว่าแนะนำคลิปต่างๆ นานานะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เท่าที่เจอมาก็ยูทูบเบอร์นะครับชอบนิยมใช้เช่นกันนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถช่วยให้เพิ่มจุดเด่นตัว Cursor Mouse ของเราให้เด่นขึ้น อย่างเช่นเพิ่มสีสัน เพิ่มจุดวงกลมต่างๆ ที่ทุกท่านเคยเจอมานะครับ เป็นโปรแกรมที่ติดตั้งง่ายนะครับ ขนาดไฟล์เล็กไม่ถึงหนึ่งเมกะไบต์ด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ใช้งานสะดวกด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งกันเลยก็แล้วกันนะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะทำการติดตั้งตัวโปรแกรมนะครับ ผมทำการแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปให้ทุกท่านไปโหลดมา แล้วก็ทำตามคลิปวิดีโอที่ผมกำลังจะแนะนำอยู่ตอนนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่ทุกท่านแตกไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยการคลิกขวานะครับ แล้วเลือกคำว่า extract to ตัวนี้นะครับ ก็จะได้โฟลเดอร์ตัวนี้มานะครับ หลังจากนั้นนะครับภายในโฟลเดอร์นะครับจะมีอยู่ สอง ตัวด้วยกันก็คือโปรแกรมติดสำหรับติดตั้งนะครับ แล้วก็คีย์ในส่วนของการใส่เพื่อที่จะทำการ register สำหรับตัวโปรแกรมนะครับ ดับเบิลคลิกเปิดตัวโปรแกรมได้เลยนะครับ โอเคนะครับ กด next ไปเลยนะครับ กด I agree นะครับ กด next แล้วก็ next อีกทีนึงนะครับ แล้วก็กด next ไป กด install นะครับ แค่นี้เองนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ยุ่งยากซับซ้อนอะไรเลยนะครับอ่าตอนนี้ก็จะได้ตัวหน้าต่าง option ขึ้นมาละ แล้วก็สังเกตดูนะครับ มันจะมีวงกลมอยู่รอบ cursor mouse ของเรานะครับ แต่ตัวนี้นะครับเราก็จะใส่คีย์มันไปก่อนนะครับทำการดับเบิลคลิกเปิด Notepad ตัวนี้แล้วก็ copy key มานะครับ หลังจากนั้นก็มาคลิกตรงนี้นะครับ ตรง register ตรงนี้นะครับ แล้วก็วางไปได้เลย ตัวนี้มันวางให้อัตโนมัติเลยนะครับทำการกด register ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ สังเกตดูว่าตรงกลางตรงนี้นะครับ จะไม่มีคำว่า register ขึ้นมาอีกแล้ว ก็แสดงว่าเราทำการ register เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูคำสั่งกันว่าเครื่องมือในส่วนของ Pointer Focus เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เขานิยมใช้อะไรกันนะครับ ตัวแรกเลยที่เราจะต้องแนะนำก็คือตัวปิดเปิดในส่วนของไฮไลท์ก็คือวงกลมสีเหลืองๆที่ทุกท่านเห็นอยู่บริเวณรอบของเมาส์หรือว่า cursor เมาส์ของผมนั่นเองนะครับ ตัวนี้มันเป็นสีเหลือง เราสามารถปรับแต่งสีได้ขนาดของวงได้เช่นกันนะครับ วิธีการปิดเปิดในส่วนของวงรัศมีหรือวงกลมที่อยู่บริเวณรอบ cursor เมาส์ของเรา โดยวิธีการกด เอฟ แปด นั่นเองนะครับ ตัวนี้เรียกใช้งานง่ายนะครับ เวลาเราชี้ดูตรงนี้ก็จะขึ้นว่าไฮไลท์นะครับ วงเล็บ เอฟ แปด เพื่อทำการปิดเปิดนะครับ ถัดมาตัวที่ สอง เป็น Spotlight Spotlight ในที่นี้ก็หมายถึงว่าส่วนอื่นๆที่ไม่ใช่บริเวณใกล้ๆเมาส์เนี่ยมันจะเป็นออกสีเทาขุ่นๆไปเลยนะครับ แต่จุดเด่นของเมาส์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โดยใช้ คำสั่ง เอฟ สิบ นะครับ เพิ่มจุดเด่นนะครับ วงกลมตัวนี้นะครับมันก็จะตามเมาส์ไปเลยนะครับ เคอร์เซอร์เมาส์เราไปตรงตำแหน่งไหน ก็จะสว่างในตำแหน่งนั้น และส่วนอื่นๆก็จะ drop ลงนะครับ ตรงนี้ปิดเปิดโดยใช้ เอฟ สิบ นะครับ เครื่องมือถัดไปนะครับ Pointer Focus Pen นะครับ หรือปากกานั่นเองนะครับคำสั่งใช้กด เอฟ สิบเอ็ด นะครับ เป็นการใช้ปากกาเขียนนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเพิ่มหรือว่าจะขีดเส้นใต้เพื่อเพิ่มบอกตำแหน่งหรือเพิ่มจุดอะไรต่างๆนานาก็สามารถทำได้เช่นกัน และวิธีการยกเลิกก็คือการใช้ ปุ่ม อี เอส ซี นะครับ หรือ Escape นั่นเอง หรือว่ากด เอฟ สิบเอ็ด เพื่อออกอีกครั้งหนึ่งก็ได้เช่นกัน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนปุ่มด้านล่างตัวนี้นะครับ เครื่องมือซูมตัวนี้กด เอฟ สิบสอง มันเป็นปุ่มขยายนั่นเองนะครับ ถ้าสมมุติว่าเมาส์ของเราเนี่ยไปชี้ยังตำแหน่งใดนะครับ ตรงบริเวณตำแหน่งนั้นมันจะขยายหรือว่าซูมเข้าไปให้เห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเท่านั้นเองนะครับ ในคำสั่งตัวนี้นะครับ โดยการใช้ เอฟ สิบสอง เพื่อทำการปิดเปิดคำสั่งนะครับ ด้านขวามือตัวนี้นะครับ เป็นการพับเก็บในส่วนของหน้าต่างเครื่องมือแค่นั้นเองนะครับ ปุ่มนี้ก็เป็นปุ่ม exit หรือปุ่มออกนะครับ ทีนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าในส่วนของ Pointer Focus นะครับ โดยกดรูปฟันเฟืองตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ อันดับแรกเลยที่เราจะต้องตั้งค่าก็คือสีนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ไม่ชอบสีเหลือง อาจจะชอบสีอื่นๆ ก็สามารถทำได้เช่นกัน โดยการคลิกเลือกนะครับ ผม จะเลือกเป็นสีเขียวนะครับนะครับ กด เอฟ แปด เพื่อเรียกตัวเมาส์ขึ้นมา ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับ ตรงคำว่าไซส์นะครับ ความกว้างของวงกลมนะครับ เราต้องการความกว้างขนาดมันเท่าไหร่ก็สามารถกำหนดได้จากตรงนี้นะครับ สมมุติว่าผมเลือกต่ำสุดตัวนี้มันได้แค่ ห้าสิบ นะครับ ถ้าเกิดว่าเราปรับเป็น ห้าสิบ ขนาดไซส์ของวงกลมก็จะเล็กลงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเพิ่มไปสัก สองร้อย นะครับ ขนาดของวงกลมก็กว้างขึ้นนั่นเองนะครับ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละท่านจะเลือกใช้งานนะครับ ตามความเหมาะสม ตรงนี้ผมปรับประมาณสัก หกสิบ ก็แล้วกันนะครับ ตรง Circle Y ตัวนี้ก็คือความหนาของเส้นวงกลมนะครับ เราจะปรับตามความต้องการของเราได้เลยนะครับ สมมุติว่าผมปรับตรงนี้เป็นสัก ห้า ดูนะครับ ความหนาของเส้นวงกลมก็จะเล็กลง แต่ถ้าเกิดว่าเราปรับสัก สามสิบ เพิ่มความหนามันก็จะเต็มวงเลย อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถัดมาด้านล่างนะครับในส่วนนี้นะครับ เมื่อทำการคลิกซ้ายให้เป็นสีแดง คลิกขวาให้เป็นสีน้ำเงินนะครับ เราสามารถปรับ action จากตรงนี้ได้เช่นกันนะครับ ถัดมาก็เป็นสปอตไลท์อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ ความกว้างของสปอตไลท์ปากกาความหนาของปากกา ตัวนี้ก็เป็นการซูมนะครับ ถัดมาก็เป็นรีโมทอะไรประมาณนี้ แต่พื้นฐานที่เราจะตั้งค่าส่วนใหญ่จะเป็นในส่วนของคำสั่งแรกก็คือไฮไลท์นั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับในส่วนของการติดตั้งแล้วก็ใช้งานตัว Pointer Focus นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ไว้มีโอกาสผมจะทำคลิปดีๆ มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกทีนะครับสำหรับวันนี้ J Computer ฝากเอาไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ